โอ้สวัสดีครับทุกท่านครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาดูกันต่อครับกับ Gundam Frame ครับจากภาค Iron Blood Side Story Gecko นะครับผมโดยที่เจ้าตัวนี้ครับคือ Gundam Frame หมายเลข 29 Gundam Astaroth หุ่นของพระเอกประจำภาคนั่นเองครับแต่ปัญหามีอยู่อย่างนี้ครับคือ Gundam Astaroth ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับไม่ใช่ Gundam Astaroth จริงๆเจ้านี้ครับชิ้นส่วนจริงๆมีเพียงแค่ส่วนหน้าเท่านั้นนอกนั้นครับดึงมาจาก mobile suit ตัวอื่นเอามาจากซากแถวๆนั้นหรือพยายามเอาชิ้นส่วนอื่นที่มีขายตามท้องตลาดครับมาแปะเข้าไปหมดครับซึ่งถามว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมมันถึงเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นและแอสทารอทเนี่ยพอเป็นแบบนี้ปุ๊บมันยังเก่งอยู่หรือเปล่ายังไงแล้วเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับกับ Gundam Astaroth ครับผม โอเคก่อนอื่นครับเรามาเล่าเนื้อเรื่องคร่าวๆของ Astaroth กันก่อนนะครับก็คือปกติแล้วเนี่ยจารันทรนะครับแต่ละตระกูลจะเก็บกันดั้มไว้คนละตัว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 ซึ่ง Astaroth ครับก็เป็นหนึ่งในกันดั้มที่ถูกเก็บไว้แล้วที่แน่นอนคือกันดั้มแอสทารอทของเราครับชิ้นส่วนสมบูรณ์แบบด้วยครับแล้วก็โกงมากๆด้วยนะแต่ว่าความสามารถยังไงเอาไว้คราวหน้าละกันซึ่งประเด็นอยู่ตรงหลังจากนี้ครับคือกันดั้มแอสทารอทครับตระกูลที่เก็บเนี่ยเกิดเจ๊งกระบงขึ้นมาครับเงินหมดต้องหาเงินใช้หนี้เพราะฉะนั้นครับถามว่าทำอะไรหาเงินเร็วสุดเอา gundam frame ที่ชิ้นส่วนครบไปขายครับแต่ถ้าเกิดสมมุติขายทั้งตัวเลยเนี่ยอีกฝ่ายได้ไปก็กลับมาถล่มตระกูลง่ายๆก็เลยใช้วิธีการหั่นขายทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วนครับเอาชุดเกราะไปขายเอาอาวุธไปขายบ้างทีละส่วนเอา booster เอาขาไปขายเอาเท้าไปขายนะครับจนสุดท้ายครับแอสทารอทเนี่ยเหลือแค่ส่วนหัวเล็กๆเท่านั้นเองส่วนที่เหลือครับไม่มีเลย จนกระทั่งพระเอกของเรื่องครับชื่อถ้าผมจำไม่ผิดชื่ออากิมิราชนะครับเขาเป็นคนของตระกูลนี่แหละที่แบบไหนๆก็แบบกลับมาปุ๊บกลับมาตระกูลตระกูลเจ๊งบงแล้วก็หวังว่าอ่ะไงแล้วก็ไปหากันดั้มตัวเองคืนละกันคือแอสทารอทนะครับประเด็นคือถ้าเกิดจะไปซื้อคืนเนี่ยมันใช้งบแพงแถมบางเจ้าก็ไม่ยอมขายอีกวิธีง่ายสุดครับก็คือ ขับกันดั้มไปถล่มเพื่อชิง part คืนมาแต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับแอสทารอทเนี่ยชิ้นส่วนเหลือแค่หัวเหลือแค่แบบหัวกับ gundam frame เลยนะครับอากิครับก็เลยต้องไปซื้อชิ้นส่วนเอาตัวนู้นตัวนี้มาแปะแปะแปะจนกลายเป็นแอสทารอทตัวนี้ขึ้นมานะครับผมและนั่นก็คือการดำเนินเรื่องของกันดั้มไอรอนบัตภาคเก็กโคนะครับเป็นการตามหาชิ้นส่วนของกันดั้มแอสทารอทนะครับซึ่งแอสทารอทครับต้องถามว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวที่ถูกชิ้นส่วนต่างๆแปะมั่วๆครับแต่มันออกมาได้ค่อนข้างสวยมากครับเราจะเห็นความไม่สมมาตรหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนแขนสองข้างส่วนขาสองข้างนะครับหรือส่วนข้างหลังเนี่ยก็จะดูแปลกๆเนอะแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าแอสทารอทครับเป็นความไม่สมส่วนที่ค่อนข้างสวยงามนะครับเราดูออกครับว่าส่วนไหนใช้โจมตีส่วนไหนใช้ป้องกันและแต่ละส่วนที่เราดูครับว่ามันมีหน้าที่ต่างกันโดยชัดเจนกรอบอาจจะต่างกันครับแต่ว่า booster หรืออะไรต่างๆเนี่ยครับต้องบอกว่ามันติดอยู่ในพื้นที่ที่เป็นหุ่นได้จริงๆนะครับผม แบบนี้นะครับ ซึ่งเรื่องของรายละเอียดครับต้องบอกครับว่า Astaroth เนี่ย ทำออกมาได้ดีมากนะครับผมอันนี้ผมมีการตัดเส้นเนื่องจากว่าเคยต่อมานานแล้วนะครับ รายละเอียดครับทำสวยมากครับข้างใน booster หรือดาบที่ติดอยู่ข้างหลังเนี่ยทำสวยมากๆนะครับอันนี้คือบอกว่าดีมากๆเลยในฐานะกันดั้มที่ก็ไม่เก่ามากนะครับ Astaroth ตัวนี้เนี่ยแล้วก็ตัดเส้นแล้วก็สวยด้วยนะครับ แบบนี้เนะโดยของที่ให้มาครับก็จะมีตัว Astaroth นะครับในกล่องแล้วก็มีดาบมาให้1เล่มนะครับชื่อ Demolisher Knife แล้วก็ตัวมีดสั้นที่สามารถถือในมือได้เลยแบบนี้นะครับชึบ มีดสั้นนี้จะเป็นอาวุธสำหรับการเจาะเฟรมหรือไว้สำหรับหั่นเกราะให้ออกมานะครับแบบนี้ผมใส่ผิดข้างเหรอโอเคแบบนี้นะครับ โดยที่กันดั้มแอสทารอทครับเนื่องจากว่าเป็นกันดั้มเฟรมเนี่ยเพราะงั้นจุดขยับครับต้องบอกว่าไม่มีปัญหาครับเราสามารถ action ท่าต่างๆสามารถไม่พุ่งขยับหัวขยับขาข้อศอกเข่าอะไรได้แบบเต็ม 100% นะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยแล้วก็แอสทารอทครับเป็นหนึ่งในกันดั้มเฟรมที่ตามในเรื่องครับสามารถบินได้เล็กน้อยนะครับเพราะว่าในร่างนี้ครับแอสทารอทเนี่ยจะติด part นี้ไว้ครับ part นี้มีชื่อว่า Armor Booster นะครับ Armor Booster เนี่ยเป็น part ที่ทำให้แอสทารอทครับสามารถเคลื่อนไหวได้ไวขึ้นแล้วก็สามารถลอยตัวกลางอากาศได้นิดนึงรวมถึงสามารถขยับทรงตัวภายใต้แรงโน้มถ่วงได้ด้วยนะครับเพราะว่ากันดั้มแอสทารอทเนี่ยแต่ก่อนเป็นกันดั้มที่สามารถบินได้แต่ร่างนี้เนี่ยก็ต้องหาอะไรมาทดแทนให้แค่เกือบจะบินได้เฉยๆนะครับผมซึ่งสามารถกางออกมาแบบนี้เพิ่ม boost ได้ด้วยนะครับ เป็นแบบนี้ส่วนแขนข้างนี้ครับของแอสทารอทเนี่ยเป็นแขนที่ติดตั้งโล่ไว้กันหรือสามารถจับหมัดขึ้นมาแบบนี้ครับเพื่อใช้ในการต่อยอีกฝ่ายได้นะครับเพราะงั้นอาวุธหลักของแอสทารอทครับส่วนใหญ่คืออาวุธระยะประชิดหมดเลยสามารถถืออาวุธปืนได้ครับแต่ว่าไม่ได้ให้มาในกล่องนี้นะครับเป็น Anti Material Rifle ซึ่งโกงมากๆนะครับ แบบนี้ซึ่งเนื่องจากจุดของแอสทารอทครับมันค่อนข้างดีมากๆเพราะฉะนั้นครับการที่เราจะดำดาบเนี่ยออกมาแบบนี้ชึบแล้วก็ให้มือจับเลยแบบนี้นะครับก็สามารถทำได้นะครับผมจะเห็นแล้วเลยว่าเนี่ยครับจริงๆคือมันสามารถยกมือไปได้แบบนี้เลยเพราะฉะนั้นสามารถจับได้ตามสบายนะครับแต่เดี๋ยวผมขอดึงออกมาใส่ปกติดีกว่าเพราะว่าน่าจะดีกว่านะครับ ซึ่งดาบแอสทารอทครับอันนี้เนี่ยเจ้า Demolisher Knife เนี่ยครับมีความยาวที่ยาวกว่าแอสทารอทอีกเพราะฉะนั้นแล้วถือมือเดียวไม่ได้ครับดาบนี้จะต้องทำการถือแบบ2มือนะครับถึงจะอยู่เพราะว่าดาบเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆแล้วก็หนักมากๆด้วยนะครับถือเขาแบบนี้ครับชึบ แล้วก็เอามือกดแบบนี้ ตรงนี้ด้วยชึบ แบบหนึ่งนะครับ หลุด โอเคเรียบร้อยนะครับใส่แบบนี้เรียบร้อยก็จะเป็นการถือแล้วก็ดึงเราออกมาฟึบ กดลงไป แบบนี้ครับเท่านี้ครับ Demolisher Knife ดาบของ Astaroth ก็จะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับผมซึ่งเป็นดาบขนาดยักษ์ที่ต้องบอกนะครับว่าหลายๆคนจะนึกว่าโอ้โหดาบยักษ์นี่ต้องฟันแรงแน่ๆเลยคำตอบคือผิดครับดาบของ Astaroth อันนี้ครับไม่ได้สร้างมาเพื่อให้ฟันแรงครับแต่เป็นดาบน้ำหนักเบาที่ไว้สำหรับการกรีดชุดเกราะหรือการพังชุดเกราะโดยเฉพาะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่ Astaroth ถือดาบอันนี้ครับไม่ได้เอาไว้ฟันให้ฝ่ายขาดเป็น2ท่อนแต่อย่างใดนะครับแต่มันเอาไว้สำหรับการฟันครับให้ชุดเกราะอีกฝ่ายเนี่ยมันหลุดออกมาเพื่อที่ว่าจะได้แยกชิ้นส่วนของอีกฝ่ายออกแล้วก็จับมันมารวมกันให้กลายเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งคือเป็นการแอสทารอทนะครับผม แบบนี้นะครับซึ่งตัวดาบครับ มีจุดขยับ2จะมีจุดจับ 2 จุดคือจุดนี้กับจุดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาจุดขยับแบบนี้ครับเราสามารถ action ท่าได้แบบค่อนข้างง่ายนะครับคือพอมันเป็นจุดขยับแบบนี้เราสามารถถ่วงน้ำหนักดาบได้ค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นการจัดท่าฟันการจัดท่าอะไรเนี่ยครับมันไปได้ค่อนข้างง่ายนะครับผมไม่ใช่ว่าจะต้องจับ 2 มือตรงนี้เท่านั้นอาจจะทำท่าแบบ Sunrise Obari Pose ไม่ได้นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นท่าที่เท่มากนะครับผมสำหรับการทำอะไรแบบนี้นะครับ โอเคครับผมและนี่แหละครับก็คือ Gundam Frame หมายเลข29 ครับ Gundam Astaroth ซึ่งบอกเลยครับว่าเป็นหนึ่งใน Gundam Frame ที่เอาซากมายัดรวมกันจนกลายเป็นกันดั้มนะครับแต่ว่าถามว่าเก่งไหมก็ถือว่าเป็นการที่ค่อนข้างเก่งเลยรวมถึงคนขับเนี่ยฝีมือก็ไม่เลวด้วยนะครับแล้วก็มีระบบต่างๆ support หุ่นอย่างดีเยี่ยมครับเพราะต้องบอกว่าอาวุธเนี่ยครบนะครับมีโล่มีดาบมีปืนพร้อมแถมมี booster ช่วยเร่งความเร็วอีกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่าถ้าเกิดคนขับใช้ดีๆครับก็เป็นหุ่นที่แข็งแกร่งมากๆนะครับผมเนื่องจากแอสทารอทครับเป็นการมันที่สามารถฟันเกราะอีกฝ่ายให้ขาดได้อย่างง่ายดายนะครับผมก็คือ ตาม Iron Blood นะครับเกราะพังก็คือจบใช่ไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นไอแอสทารอทเนี่ยครับก็แบบเพื่อให้พังเกราะโดยเฉพาะถ้าอีกฝ่ายเกราะพังเหลือแค่เฟรมก็ไม่สามารถสู้ได้แล้วนะครับนี่คือประสิทธิภาพของกันดั้มแอสทารอทครับโอเคครับและการรีวิวของวันนี้ครับก็มีเท่านี้เลยครับถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel สำหรับใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยกันได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย